กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวแอนศิริ วลัยกนก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร เขตทุ่งครุ เขตราชบูรณะ แขวงราชบูรณะ พรรคก้าวไกล ดิฉันจะขอร่วมอภิปรายญัตติ ขอให้กรรมาธิการสาธารณสุข ศึกษาพิจารณาศึกษาการแยกกัญชงออกจากกัญชาให้ชัดเจน อย่างที่สสหลายๆคนกล่าวถึงนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขได้มีการประกาศให้พืชกัญชงและกัญชา ถูกถอดออกจากยาเสพติดประเภทที่ 5 ทำให้ประชาชนโดยทั่วไปสามารถปลูกในครัวเรือนได้ นอกจากจะทำให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากกัญชาในทางการแพทย์ได้ ประชาชนยังสามารถจดแจ้งเพื่อปลูกกัญชาเชิงเศรษฐกิจและ พาณิชย์ได้ เมื่อเราพูดถึงกัญชาก็ต้องพูดถึงกัญชง ที่ถูกนับรวมเป็นพืชชนิดเดียวกันที่ถูกปลดล็อกและถูกจับรวมไว้ในพรบเดียวกัน ซึ่งกัญชงและกัญชานับเป็นพืชที่มีลักษณะคล้ายกันที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยมีความใกล้เคียงกันแต่ผลจากการคัดเลือกเพื่อใช้ในการประโยชน์ของพืชทั้งสองชนิดทำให้กัญชงและกัญชา ค่อยๆมีความแตกต่างกันมากขึ้น ในตัวของกัญชง เป็นพืชที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรมที่ได้รับการยอมรับจากหลายแบรนด์ทั่วโลก เนื่องจากผ้าทอจากใยกัญชงเป็นใยที่มีคุณภาพสูงและทนทานซึ่งประชาชนในพื้นที่เหมือนที่สสเหล่าฟั่งได้กล่าวถึงในเศรษฐกิจของกลุ่มชาวพันม้งมีการปลูกกัญชงเพื่อนำลำต้นใยใบใช้ในส่วนต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับในสารกัญชงมาใช้เพื่อในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเชือกผ้าทอหรือกระดาษซึ่งเยื่อกัญชงมีคุณภาพที่ดีกว่าและทนทานกว่า นอกจากใบลำต้นและใยที่มีการนำน้ำมาแปรรูปก็ยังมีการนำกัญชงมาสกัดสารเป็น CBD และ THC มาใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอาหารเสริมหรือแม้แต่ยานวดแก้ปวดต่างๆโดยการใช้เมล็ดช่อกับดอกมาสกัดต้องผ่านกระบวนการของขั้นตอนต่างๆเพื่อนำมาใช้ในอุตสาหกรรมนั้นควรจะต้องมีหน่วยงานและ เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อควบคุมดูแลด้วยเพื่อให้เศรษฐกิจโลกไปได้ด้วยนะคะ ในส่วนของกัญชามีการประกาศปลดล็อกโดยที่ไม่มีการให้ความรู้และชี้แจงให้กับประชาชนเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับการใช้พืชกัญชานั้น ทำให้ส่งผลกระทบตามมาที่เราเห็นกันหลายต่อหลายครั้งจากที่เป็นข่าว จากภาพที่ดิฉันยกตัวอย่างมานะคะ เจลลี่ผสมกัญชา เด็กวัย8 ขวบ นะคะได้ทานเข้าไปนะคะต้องเข้าห้องฉุกเฉิน อีกเคสหนึ่งนะคะลูกสาววัย5 ขวบกินขนมโตเกียวผสมกัญชาจนช็อก จากที่ดิฉันพูดเกิดจากอาการแพ้และเข้าโรงพยาบาลในโรงพยาบาลเกิดจากการที่รับประทานอาหารที่ใส่กัญชาผสมไปโดยไม่รู้ตัว จากการนำกัญชามาใช้ในครัวเรือนหรือประกอบธุรกิจ ใส่เป็นส่วนผสมในอาหาร ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและชีวิตของผู้บริโภคเมื่อเกิด เหตุการณ์อย่างนี้หน่วยงานก็ได้ออกประกาศควบคุมแต่ก็ไม่สามารถควบคุมได้อย่างจริงจัง การปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดโดยให้เหตุผลว่าใช้ในทางการแพทย์และเศรษฐกิจมันเป็นเช่นนั้นจริงเหรอคะ เพราะข้อเท็จจริงที่หลายๆ ครั้งที่ดิฉันลงพื้นที่ ดิฉันไม่เห็นว่าเป็นเช่นนั้นเลยเพราะในพื้นที่ของดิฉันซึ่งมีการ ขายกัญชาอย่างโปร่งใสและห่างและก็ในพื้นที่ที่เห็นอย่างในรูปอะค่ะ ซึ่งห่างจากโรงเรียน นะคะ และก็มหาวิทยาลัยไม่เกินประมาณ1 กิโลเมตรนะคะและแม้กระทั่งหน้าวัดและหน้ามัสยิดก็มีการขายกัญชาอย่างที่เห็นในภาพ นอกจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบก็ยังส่งผลให้นักท่องเที่ยวหลายๆประเทศนะคะควรจะ มีการออกกฎหมายเหมือนประเทศในแถบเอเชียของเราไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศเกาหลีใต้ได้มีการออกเตือนคนในประเทศให้ระมัดระวังกัญชาที่ผสมในอาหารหรือเครื่องดื่มระมัดระวังการนำกัญชาเข้าประเทศ เนื่องจากกัญชาในบางประเทศนั้นยังถือเป็นสิ่งเสพติดที่มีกฎหมายห้ามใช้อย่างเข้มงวด อย่างที่ทราบกันดีอยู่ปัจจุบันได้มีการควบคุมที่เข้มงวดและมีการรัดกุมมากพอทำให้ส่งผลกระทบต่อเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป จากผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการปลดล็อกนั้นดิฉันสนับสนุนควรแยกกัญชงออกจากกัญชาให้ชัดเจนและกำหนดพรบกฎหมายที่ควบคุมทั้งกัญชงกัญชาอย่างเข้มงวด บังคับใช้อย่างจริงจังและนำมาใช้เพื่ออุตสาหกรรมหรือทางการแพทย์แยกออกจากกัน ให้ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์ที่แท้จริงและนำไปใช้ถูกต้องนะคะขอบคุณมากค่ะ